มีคนทุบกระจกร้านขายเครื่องประดับแล้วสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น ตำรวจอยู่ใกล้ๆ ผู้ต้องสงสัยสองคนจึงรีบวิ่งเข้าไปในร้านทำผมเพื่อซ่อนตัว ตำรวจเข้ามาเห็นฉากนี้ หนึ่งในนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ใครกัน ใช่แล้ว คนนี้แหละ นิตยสารคว่ำลง เธอคว้ามันไว้อย่างรวดเร็ว ทำเหมือนกำลังอ่านอยู่ แต่โจรคนที่สองยังคงซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในร้านทำผมเดิม พวกเขาคิดว่าเป็นบลู อาชญากรชื่อดังที่มีผมสีฟ้าสดใส คุณหาเธอเจอไหม นี่ไง ดูดีๆสิ หุ่นนั่นหัวล้าน เธอคว้าวิกมาปิดผมจริงไว้ ไลลาอยากไปงานปาร์ตี้ ที่ประตูมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนกำลังขอรหัสเข้าจากทุกคน ชายหนุ่มรวยคนหนึ่งเดินเข้ามา เจ้าหน้าที่บอกว่าโลมา เขาตอบว่า1แล้วพวกเขาก็ปล่อยเขาเข้าไปข้างใน จากนั้นก็มีคู่รักคู่หนึ่งมาถึง เจ้าหน้าที่บอกว่าฮิปโปโปเตมัส พวกเขาตอบว่า3แล้วพวกเขาก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปข้างใน ไลลาคิดว่าเธอไขรหัสได้แล้ว เมื่อถึงตาเธอ เจ้าหน้าที่บอกว่าเสือ เธอควรตอบว่าอะไรดี ตรรกะนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนตัว P ในคำคำนั้น คำว่า dolphin มีตัวเดียว ฮิปโปโปเตมัสมี 3 ตัว และคำว่า tiger มี 0 ไลลาจึงตอบว่า 0 แล้วพวกเขาก็ให้เธอเข้าไปได้เลย โจรสองคนกำลังวางแผนปล้นคฤหาสน์ของชายที่ร่ำรวยที่สุดในเมือง ผู้คนเรียกเขาว่าคุณเร และเขาสร้างฐานะจากการค้าอเมทิส ในที่สุดพวกเขาก็ไปถึงตู้เซฟของเขา แต่มันเปิดไม่ได้ถ้าไม่มีกุญแจที่ถูกต้อง คุณคิดว่ามันคือกุญแจดอกไหน จำได้ไหมว่าคุณเรสร้างฐานะจากอเมทิส เพราะงั้นก็สมเหตุสมผลแล้วที่กุญแจที่มีอัญมณีสีม่วงจะเป็นกุญแจที่ใช้เปิดตู้เซฟ เดี๋ยวก่อนมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก พอพวกโจรคิดว่าตัวเองเปิดตู้เซฟออกได้ พวกเขาก็เจอกุญแจอีกดอกอยู่ข้างใน 5 5 5 เท่ากับ 6 เพื่อเปิดตู้เซฟ พวกเขาต้องแปลงมันให้เป็นสมการจริงโดยใช้คณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐาน คุณลองคิดดูสิ สำเร็จแล้ว 5 บวก 5 หาร 5 เท่ากับ 6 พวกเขาได้ทรัพย์สมบัติของคุณเรมาครอบครอง แต่ทันใดนั้นพื้นก็เปิดออกเบื้องล่างพวกเขา และพวกเขาก็ตกลงไปในกรงเหล็ก แต่ละกรงมาพร้อมกับกับดัก โจรคนแรกถูกล้อมรอบด้วยเทียนไขและควันกำลังลอยฟุ้งอยู่ในกรง โจรคนที่สองติดอยู่กับหนูจำนวนมาก ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเดือดร้อน แต่จริงๆแล้วมีคนหนึ่งที่ปลอดภัย ใครกัน คนทางซ้ายน่ะมีแค่มือที่ถูกมัดไว้หมายความว่าเขาขยับตัวและเป่าเทียนได้เพราะงั้นโจรทางขวานี่แหละคือคนที่กำลังเดือดร้อนหนัก เฮนรี่อยากไปว่ายน้ำในสระโรงแรมตอนดึกๆเขาวิ่งขึ้นไปแล้วกระโดดลงน้ำทันทีแล้วไม่กี่วินาทีต่อมาเขาก็สติแตกแล้ววิ่งหนีออกไปเลยทำไมล่ะ ลองมองเงานี้ให้ชัดขึ้นสินั่นไม่ใช่จระเข้เป่าลมนะมันคือจระเข้จริงๆวิ่งสิเฮนรี่วิ่ง เอเวอลีนกำลังพักผ่อนที่สปากับแฟนหนุ่มเธอถ่ายรูปพวกเขาแล้วโพสต์ลงออนไลน์ไม่กี่นาทีต่อมายอดไลค์ก็เริ่มทะลักเข้ามาแต่แล้วแม่แฟนของเธอก็ส่งข้อความมาว่าลบรูปเดี๋ยวนี้เอเวอลีนมองรูปนั้นดีๆมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ดูนาฬิกาที่มุมห้องสิ ตอนนี้บ่าย 3 โมงแล้ว หมายความว่าแฟนหนุ่มของเธอโดดงานไปสปา แม่แฟนบอกให้เอเวอลินเอารูปลงก่อนที่เจ้านายจะเห็น ครูคนหนึ่งขอให้นักเรียนวาดรูปแมว แต่มีกฎอยู่ข้อหนึ่งคือเด็กผู้ชายใช้ดินสอสีเขียวได้เท่านั้น ส่วนเด็กผู้หญิงใช้ดินสอสีม่วงได้เท่านั้น นักเรียนแต่ละคนเดินเข้ามาหยิบดินสอทีละคน เด็กผู้ชายหยิบดินสอสีเขียว เด็กผู้หญิงหยิบดินสอสีม่วง พอถึงตาของออโรรา ดินสอสีม่วงเหลือแค่แท่งเดียว แต่เธอกลับบอกว่า ขอโทษค่ะ มันใช้ไม่ได้ คุณรู้ไหมว่าทำไม ออโรราพูดถูก เธอใช้ไม่ได้จริงๆ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับสีเลย ปัญหามันง่ายมาก คือดินสอไม่ได้เหลา ต่อมาครูตัดสินใจให้นักเรียนทำโจทย์ยากๆ เธอเขียนปริศนานี้ลงบนกระดานดำ แล้วหันไปถามนักเรียนว่า พวกเธอเขียนคำว่า Sunday ตรงนี้ได้ยังไง ลองคิดออกก่อนที่นักเรียนจะคิดออกไหม ง่ายๆ วาดดวงอาทิตย์ภายในช่องแรก ยินดีต้อนรับสู่ Hard Math ในตอนวันนี้ สาวๆ 4 คนต้องการเอาชนะใจพอ แต่เขาตัดสินใจไม่ได้ เขาจึงหยิบกล่อง 4 กล่องและซ่อนแหวนไว้ในกล่องหนึ่ง ใครได้กล่องนั้นไปก็ชนะใจเขาไป ทีนี้ลองสังเกตพอกับกล่องเหล่านี้ อย่าวอกแวก นี่คือการทดสอบสายตาและความช่างสังเกตของคุณ สังเกตให้ดี เมื่อนับถึง 3 สาวๆ แต่ละคนจะหยิบกล่องหนึ่ง และคุณต้องตอบว่าใครได้แหวนไป พร้อมไหม 3 2 1 ใครคือผู้โชคดี ถูกต้องแล้วจูเลียคือผู้ชนะ โอ้ไม่นะ แดเนียลติดอยู่ในลิฟต์ที่กำลังร่วงลงอย่างรวดเร็ว เขากดทุกปุ่มแต่ก็ไม่มีอะไรได้ผล ลิฟต์ยังคงร่วงลงเรื่อยๆ แล้วอะไรคือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขา A ยืนนิ่ง B พยายามกระโดดก่อนที่มันจะตกพื้น C นอนลง ถ้าเขายืนอยู่เฉยๆ แรงกระแทกอาจทำให้เขากระเด็นไปอย่างแรงหรือกระแทกหัวได้ ถ้าเขาพยายามกระโดดเขาจะไม่รู้เลยว่ามันจะชนเมื่อไหร่ เพราะงั้นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดคือ C วิธีที่ดีที่สุดคือนอนหงายราบกับพื้น ปิดหัวและใบหน้าของเขา เจมส์กำลังตั้งแคมป์อยู่ในป่า จู่ๆเขาก็รู้สึกว่ามีรอยกัดที่แขน แล้วก็อีกครั้ง แล้วก็อีกครั้ง ทันใดนั้นเขาก็รู้ว่าตัวเองถูกยุงรุมล้อม เขาวิ่งหนีสุดชีวิตจนกระทั่งมาถึงทางแยก โดยไม่ลังเลเขาเลี้ยวซ้าย แต่ทำไมกันนะ ไฟถนนอาจจะดูปลอดภัย แต่มันไม่ได้กันยุง ในทางกลับกันกองไฟต่างหากที่กันยุงได้ เพราะควันไฟไล่ยุงออกไป นั่นเป็นเหตุผลที่เจมไปทางซ้าย กษัตริย์ในสมัยโบราณจับกุมศัตรูได้ แต่วันนี้เขาอารมณ์ดีเพื่อแสดงความเมตตา เขาจึงให้ชายผู้นั้นเลือกห้องขังเอง แต่เรื่องที่คาดไม่ถึงก็คือเขาจะได้เห็นเพียงรูปทรงแบนๆของห้องขังก่อนที่จะสร้างเสร็จเท่านั้น เขาควรเลือกห้องขังไหน ห้องขังแรกมีรูปร่างเหมือนปริซึมสามเหลี่ยม ห้องขังที่2เป็นรูปกรวย แต่ตัวเลือกที่ดีที่สุดคือห้องขังที่3ซึ่งเป็นรูปทรงกลมคล้ายโดม แม้จะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ก็ดีกว่าห้องขังอื่นๆมาก ลอร่าและมาร์คมีเครื่อง teleport ในวันเกิดของลอร่า มาร์คซ่อนของขวัญเธอไว้ในที่ไหนสักแห่งในโลก และเปลี่ยนให้มันเป็นเกมล่าสมบัติ เธอเปิดซองจดหมายที่มีคำใบ้แรก Feelings right and never can escape คุณเดาจุดหมายปลายทางแรกได้ไหม หยิบตัวอักษรตัวแรกของแต่ละคำขึ้นมา F R A N C E ถูกต้องแล้ว ฝรั่งเศส ใต้หอไอเฟล มาร์คมอบดอกทิวลิปสีแดง กล่องของขวัญและโน้ตให้เธอ โน้ตเขียนว่าเบาะแสที่2อยู่ใต้จมูกของเธอ คราวนี้เบาะแสที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่โน้ตแต่อยู่ที่ดอกไม้ต่างหาก ทิวลิป ประเทศที่มีทิวลิปมากที่สุดคือเนเธอร์แลนด์ เอาล่ะไปกันเลย ตอนนี้ทั้งคู่อยู่ที่อัมสเตอร์ดัม ชายคนหนึ่งขี่จักรยานผ่านพวกเขาไปและทิ้งพัสดุไว้ ลอร่าพบเบาะแสที่ 3 ข้างใน ลูกฟุตบอลที่มีดาว 5 ดวงอยู่ คุณบอกได้ไหมว่าจุดหมายปลายทางสุดท้ายของพวกเขาคือประเทศไหน บราซิลไง ประเทศเดียวที่คว้าแชมป์โลกมาได้ 5 สมัย และในที่สุดลอร่าก็ได้ของขวัญวันเกิดแล้ว